รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่กองทัพภาคที่สองค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพอาทิข้าวหอมมะลิอาหารกระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผ้าห่มและยาสามัญประจำบ้านห้าร้อยชุดมอบแก่กองทัพภาคที่สองที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่สองค่ายสุรนารีตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ทุกนาย
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่พิทักษ์รักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ
ทรงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทเสียสละ ในการรักษาอธิปไตยของประเทศชาติ
มีพลตรีปิยพลฐิตวัฒนานนท์รองแม่ทัพภาครองแม่ทัพน้อยที่สองเป็นผู้รับมอบ
และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ในการนี้รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษได้เชิญพระกระแสความห่วงใยของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
ตามแนวชายแดนอย่างเต็มกำลังความสามารถ นับเป็นพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ท่าน ได้พระราชทานขวัญและกำลังใจ
กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่มีต่อเจ้าหน้าที่ทหารกองทัพภาคที่สองที่ปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้ได้รับทราบยังความปลาบปลื้มในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงห่วงใยและพระราชทานกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดนไทย
พร้อมทั้งความห่วงใย
องคมนตรีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานโครงการพระราชดำริที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานโครงการพระราชดำริกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นที่โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูนจังหวัดนครศรีธรรมราชระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานโครงการตามพระราชดำริ หนึ่งร้อยสิบหก โครงการและโครงการขยายผลอีก หกสิบสอง โครงการในพื้นที่อนุรักษ์ทั่วประเทศสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และฟื้นฟูแหล่งน้ำเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างเกื้อกูลยั่งยืนและเพื่อให้ผู้ที่รับผิดชอบโครงการพระราชดำริมีความรู้ความเข้าใจในการทำงานสนองงานพระราชดำริแลกเปลี่ยนประสบการณ์และยกระดับสมรรถนะในการขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างยั่งยืนตลอดจนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความสำเร็จของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ป่าอนุรักษ์สู่การขยายผลอย่างมีประสิทธิภาพ มีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสนับสนุนงบประมาณแก่ชุมชนในการประกอบอาชีพด้านต่างๆ มูลนิธิชัยพัฒนาสืบสานพระราชปณิธานในการพัฒนาโครงการนวัตกรรมเพื่อสังคม ที่สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนามูลนิธิชัยพัฒนาและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยสถาบันนวัตกรรมบูรณาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความเข้าใจระหว่างกันในการพัฒนาโครงการนวัตกรรมเพื่อสังคมสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเรื่องสุขภาวะและการอยู่ดีมีสุขเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนรวมถึงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม มีนายสุเมธตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาและศาสตราจารย์วิเลิศภูริวัฒน์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมลงนามอาทิการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการของชุมชนผ่านการศึกษาที่เน้นปฏิบัติจริงเข้าถึงชุมชน สร้างหลักสูตรรายวิชาต่างๆเพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาและทดลองโครงการที่สร้างผลเชิงบวกต่อสังคมสอดคล้องกับแนวคิดของทั้งสององค์กรสร้างนวัตกรรมที่ครอบคลุมและแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งจะช่วยให้คนรุ่นใหม่รู้จักและเข้าถึงการทำงานของมูลนิธิชัยพัฒนาผ่านโครงการตามแนวพระราชดำริและได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจในการช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติให้มีความเจริญประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
ดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะ